อุ๊ยนี่เราลืมไปว่าเราเพิ่งไปเปลี่ยนตัวใหม่นะคนเห็นไหมสวยไหม เออไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ตัวนี้เป็น ตัวที่ มีคนเปลี่ยนให้ชื่อเปียโนนะคะ ไม่ใช่เปียโนเพื่อเรานะคนละเปียโนเดี๋ยวนี้เขา มาเลยทุกคนไม่รู้เป็นอะไรอะ หลังจากเขาซื้อเราจำได้ตัวเดียวอะที่เขาแต่งตัวให้แล้วก็พาไปเล่นเกมยาสระผมอะจากนั้นอะเขาก็ไม่มาซื้อร้านเราเลยปกติเขาชอบมาซื้อร้านเราแต่ เดี๋ยวนี้ไม่มายอมซื้อเลยอะ ตัวนี้เขาตัวนั้นป3ป3ป4ป3ตอนนี้เขาน่าจะป3ป4แล้วนะทุกคน คนละกระโดดได้ฮะ เฮ้ย เฮ้ยเขาไม่เห็น โอ้ย god เขาไม่เห็นอ่ะ เดี๋ยวนี้เราทำเก่งนะเมื่อก่อนไม่กล้าบอกเลย เรามี quest นะทุกคน
เออโต๊ะ
quest เยอะมาก ล้างหน้าแปรงฟัน
อืม ไม่ไป
เขาไม่มัวแต่ไป เล็งตัวที่ไม่ใช่ตัวเราอะแต่จริงๆตัวเราอยู่คนนี้นะคะอุ้ย ยิงไปแล้วหนึ่งคน อย่านะอย่ายิงเรานะ อย่ายิงเรานะ
ลงมาตกไหม
เฮ้ย สวัสดีจากคนญี่ปุ่นไม่ขยับเลย เดินแบบเป็นมิตร <laughs> เดินแบบเป็นมิตร เออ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 อะไรวะนั่นอ่ะ เออเออเออ
ไม่ ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เอ๊ะ ตายจนได้นะ
อืม
เออเออเออเย้กระโดดได้กระโดดได้ เอ๊ะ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 ทีนี้เรารอดนะทุกคนเฮ้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ เออ
โอ้ยอยากได้บ้านหลังนี้จัง แต่เงินเรามีแค่นี้เอง
เนี่ยเราก็อัดอยู่
จะไปซื้อบ้านแน่อะ บ้านไม่กี่หลังเลย
ก็ไอ้ที่เขาได้ที่ ก็
บ้านหลังเดียวฉันจะไม่ไหวอยู่แล้วหรือ กลุ่มพิเศษ ชอบเกมเข้าร่วมกลุ่ม เข้าร่วมกลุ่ม จะดูบ้านหลังแรกสิ3,600ยังไม่แค่นี้เองอะไรเหรออะไรอะไรโอ้ยโอ้วิ่งวิ่ง รูปประจำ หนึ่งนายอำเภอ10ชีวิต เราอาจจะได้เป็นอุ้ยนายอำเภออ๋อ10ชีวิต10ชีวิตอ่ะฮิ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 จ้ะ 2 3 ไป ตะกุตะกะเอ้ย ไอ้นี่เห็นไหม
อืม
ปีนคน เฮ้ยไอ้นี่ทำคลิปดีกว่า
อืม ดีดีมากเลยมากเลย
โอเคไม่มีตัวเลขขึ้นดีมาก เดี๋ยวกระตุกกระตุก
อืม
พาไปแล้วคนหนึ่ง เดินอย่างเป็นมิตร
อืม
โห คนนั้นน่ะตายไปแล้ว
โอ้ยเก็บขนมแล้ว ไม่เล่นแกะทุกอันเลยเหรอนี้
ไม่ได้แกะทุกอัน
โอ้ยทิ้งทำไมหิว
เอ๊ะเดี๋ยวนี้
ซื้อมาอย่างนี้แล้วก็ทิ้ง
นี่
ไม่ช่วยกิน
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอเค แต่นี่อยู่ นี่นานเกินไปวะ เสียเป็นหัวใจ ไอ้นี่ตายไปแล้วสวัสดี ขอลิงหน่อย ชึบ ที่นี่ป่าว่าทำไมมันวิ่งเร็วแปลกๆ
มันจะมาตรงนี้
แม่หากล่องข้าวให้นิวหน่อยได้ไหม หากล่องข้าวให้นิวหน่อย หากล่องข้าวอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
จะห่ออะไรไปเนี่ย
ขนม
ขนมอะไร
ขนมที่เราซื้อมาไงแม่
ดูเราไม่ต้องให้นะ
ทุกคน
นี่
เอ้ยนู่นไง นะทุกคน
ตัวอะไรก็โอ้ย
อุ้ยเสียไปหนึ่งหัวใจเลยเอ้ยเสียสามหัวใจเลย
โอ้ย
ถูกด้วย ใครคือสีแดงแปลว่าคนนั้นเป็น ใครอยู่นิ่งนานพ่อช่วยดูด้วยนะ ไอคนนี้ตายไปแล้วหนูยิงตาย กับเบคอน เบคอนคนนั้นหนูยิงตายไปแล้วแต่คนนี้ ทำไมมันอยู่นิ่งแปลกๆวะเนี่ยเฮ้ยไอ้นั่นทำ quest ไอ้นั่นทำ quest ไอ้นี่ทำ quest
อืม
ไอ้นู่นพ่ออ๋อ ไอ้นู่นก็กระโดดเลย หนูยังไม่มีเงินต้องอยู่บ้านแบบนี้ไปก่อน อวดดีนายเบคอนหน้าโหล อบบี้นะคะ อบบี้เนาะ หัวหัวหัวอะ หัวหัวเอ้า
อืม
หัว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  โอ้ผ่านมาได้
อืม
มาสะพาน กระจิก เอกระจกเลยโอ้มาแล้ว โอ้โหไม่มีอะไรเลยนะแต่เมื่อกี้ผ่านไปแล้ว คนนี้เลยอุ้ยเควสเอ้ยอยาก ดูผ่านมากเลยโอ้ รู้สึกมีพิรุธมากเลย ดีอุ้ยนั่นมันมีได้แน่นอนแล้ว เชฟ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  เชฟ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 ผัว เอาไหนก็ได้แม่
อืม
เออนั่นแหละ
อืม
แต่ว่า
เดี๋ยวมือเดียวเฮียกว่า
เดี๋ยว เงียบไปนะคะ
มือเดียว มือเดียว
แบบเราเนียนๆอ่ะ
แขนขวา เอ้ยแขนขวาร่วง
อ๋อ
เหลือแต่แขนซ้าย
เขายิงผิดไว้ ยิงผิดไว้ ยิงผิดไว้
ใส่
ยิงผิดไว้ยิงผิดออกมา ยิงผิดมา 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 ยิงผิด
ไหนเก็บใส่ถุงเลย
นายแม่กับข้าวล้างให้ยัง
โอ้มัน
เฮ้ยมานี่เลย
ไม่แห้ง
มา มามามานี่มานี่
แต่ตัวช้าค่อยเตรียมสแน็คเกอร์
มา เดี๋ยวได้เอาเข้าถุงเลยนะ
มันก็จะได้มาดูหนึ่งเขาได้ เพราะว่ามันก็แรงเยอะแต่ฉันไม่อยากให้นั่นนะมันค่อยๆเป็น
มาก็ใส่ถุงให้
โหวตกันเถอะ
ถ้ามันได้มาครึ่งวันแล้วมันจะมาล้ม กลัวล้ม กลัวพ่อมันรีบ นี่พอว่ามันก็มา
ไอ้แมว นี่กล่อง
เดินอ้อมแล้วก็เหงื่อแตกเล่น
นี่ นี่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  เรากำลังดำเนิน เหรียญเงินอีกแล้ว
เสมอกันเป๊ะน่ะมาอะไรอ่ะ มันเพิ่งมาเสมอที่เนี่ยที่มองดูเวลาพ่อมึงเดินน่ะ มันเสมอกันแบบมันเป๊ะน่ะ มันก็ดูเห็นว่า เออมันรีบอย่างเขาฉันก็ไม่ว่าอะไรหรอกฉันก็โทร มันไม่รีบนะอะไร เนาะ
ถั่ว ฮ่าฮ่าฮ่า เดินชนเขาไว้ <laughs>
<laughs>
เอาเรียนจบเกียร์
หืม
ไม่จบเกียร์
เออใช่มานั่งสิ ชิปแล้วก็เราทำ quest นะทุกคน
โอ้แล้วจะพักไหนไม่มีเสียงไง
นี่ไงกำลังพูดอยู่
โอ้
ยังมี quest อยู่ตรงนั้นอีกโอ้โห เราทำ quest หมดแล้วนะเราไป เย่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  บีดีดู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  มีเงินโหเหมือนเดิมอ่ะ โอ้ยว้านี่เหลือคนเดียวที่รอดอ่ะ บอกแล้วว่าฉันเก่ง ไม่เอาคุกอะเอา เมืองคลาสสิกดีกว่า พี่เบิ้มคุยอะไรแกพี่เบิ้ม โอ้ทำไม อะไรที่ไหน ภาษาอังกฤษ อาจจะเราแปลไทยไว้ แต่ว่า น้องก็บอกว่าแปลได้แค่ในนั้นนะคะน้องก็ไม่ใช่น้องเรานะเป็นเพื่อนเราอันนี้โอ้โหนี่ โรงแรมอีกแล้ว เดี๋ยวเงินนี่ ดิ ดิ มีคนโดดไปหนึ่ง
เดี๋ยวยังมีฉลุนี่ใช่ไหม ทั้งตาทั้งเส้นทั้งอะไรใช่ไหมที่ลุงเจาะใช่ไหม ถ้าสิ่งอย่างนี้ทั้งเจาะ ลุงเจมส์จะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ 1 วัน 1 วันนะใช่ไหมไม่ท้อไม่ถอยแล้วงานใหญ่ๆหรือว่างานทั้งหมดตรงนี้ นะก็คืออย่างนี้ใช่ไหมข้างหลัง
ชิบชับ
อันนี้กี่ตัวกี่เวลานานแค่ไหนฮะ ตัวละ1 วัน 1 วันนะอยู่ที่วันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ภูมิใจแล้วเหรอ ครับ สวยด้วยนะเนี่ย น้องเจมส์แล้วนะครับ เนี่ย ไอ้ตัวนี้กี่พันเนี่ย ก็ ตัวละ3,500 3 ตัว 100 3 ตัว 100ด้วย ไปอุดหนุนกันได้ยังไงอ่ะ ก็เวลามีงานทำงาน ออกงานต่างๆนะครูจะออกงานต่างๆนี่แหละ แล้วเพชร ว่าช้าๆนะ ให้กำลังใจไว้อุดหนุนตอนนี้ก็พอจะมีรายได้บ้างครับอีกนิดนึง วิทยากรได้หรอครับคือยังไง เป็นวิทยากรแกะลายครับ
นิ้วใน ได้ยินเสียงเลย
แป๊บนึงนิวก็จะหมด quest จะ ตาย
คือมันเป็นแหล่งเรียนรู้ครับ พี่เจมส์ก็เป็น เพราะเจมส์เป็นวิทยากรด้านการ โอ้เป็นวิทยากรไปแล้วด้วยและนี่ก็คือต่างมา
ทิ้งเป้าหมายไว้ ได้เลย
ช่วงเวลาวันเสาร์อาทิตย์มีเวลาว่างก็จะสอนเด็กที่สนใจ ตอนที่เห็นน้องเจมมาเรียนแกะหนังตะลุงนะคะ
โอเค ทำเรียบร้อย เป้าหมายของคุณห้องขโมย
ในส่วนที่เขาขาดไป ให้เขาได้สามารถทำงานได้อะค่ะแล้วน้องก็เป็นคนที่ มีความตั้งใจ เขาทำแล้วเขาก็จะมีสมาธิและสายตา จะทำสวยมากค่ะ เพราะว่าน้องเขาทำมาจากแรงกายแรงใจที่มากกว่าคนทั่วไป เดี๋ยวน้องทุกคนที่ได้ชิ้นงานของน้องเชฟไปก็จะได้ชิ้นงานที่พิเศษไปค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าร่างกายก็ไม่ได้สมบูรณ์เครื่องมือก็ไม่สมบูรณ์ใช่ไหมเครื่องมือก็มีน้อย แต่ก็ทำงานออกมาจนได้สวยงามต่างๆเหล่านี้นะอันนี้ก็ ปิดท้ายละคุณเจมส์จะให้ข้อคิดอะไร
โอ้โหตายอ่ะ
อืม